สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้อง FC จ๋า <laughs> มาได้อจ้ะเด้อ <laughs> กินข้าวยามเย็นเมื่อนี้ไลฟ์สดไปแล้วมื้อเว้นนี่นะคะ เว้นนี่ไลฟ์สดกินกับอันหนึ่งปลาไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยามแลงซุปหน่อไม้แห้งใส่แตงบุ้ยถาดหนึ่งได้อพี่น้อง มันธรรมดาได้นี่มาเด้อมาเด้อ ถาดหนึ่งเลยจ้ะมาเด้ออุหน่อไม้พร้อมจ้ะอุหน่อไม้พร้อมคุณ มาเด้อมาเด้อผู้ใดที่มาช่วย กับ ข้าวเจ้ากับไก่พี่น้อง ไก่ฉีกไว้ ฉีกแล้วอุ่น มาพี่น้องจ้า ลงมือโซยกันนะคะ พี่ผักมาเป็นสวน สวนกินไม่ทันอาจจะเป็นสวนเหี่ยวๆเพราะว่ากินบ่ทันพี่น้องเอ๋ย มาเด้อลุยจ้ะลุย จังใดสิกินเรือ <laughs> อุ้ยอยู่คนเดียวพี่น้องเอ๋ย ขี้ข้านเฮ็ดดุแม่งดอกเฮ็ดกินแล้วเฮ็ดกิน หลายคาบไปเลยพี่น้องไม่เฮ็ดดุลำลีลำไร นอนกินเข้าไป กินไปคือเก่า กินไปเพราะว่า หยุดงาน4 วันพี่น้อง หยุดงาน4 มื้อก็ต้องเงินเฮ็ดแล้วกินนอน เพราะว่าพักเบรกพักแขนบ่ให้หมอสั่งบ่ให้เฮ็ดงานพี่น้อง เพราะว่า ฉีดยาเข้าเอ็นนั่นแหละมาคำแดกแข่งมัน แซ่บ ร้าน น้ำไม่แห้ง บินมาจากเมืองไทย ขอบคุณเพื่อนโนโนนะคะที่เอามา สู้กิน แม่เพื่อนส่งมาให้เพื่อนก็มาแบ่งให้กินพี่น้อง ขอบคุณแม่ดวงด้วยค่ะ ส่งมาให้ลูกๆกิน ขอให้อายุมั่นขวัญแรงจ้ะ อายุมั่นขวัญยืน สดบุหน่อยพี่น้อง เนื้อดีดี เนื้อดีไง บุหน่อยซุปบดเพราะมันหลาย อันนี้ดี ทำพวกขวดดู เรื่องกินแล้วกินอาหารบ้านเฮาแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บเลิศ เห็นบ่ ลูกโดด เดี๋ยวนะไม่ได้เผ็ด ไก่ แซ่บแมงวันพี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวอยู่ง่ายกินง่าย เนื้อโคตรทำไก่ ไปกินอาหารบ้านเฮาปันถือเรียกกับพี่น้องเอ้ย บ้ากันบ่ ได้อยากกินหยังก็เฮ็ดไป ชอบใครชอบมัน บ่ว่ากัน ได้รสชาติ ไว้หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บ แซ่บจนไม่อยากคุยเลย โอ้โห แซ่บ หอมป้อมงามไหมพี่น้อง หอมป้อมดูกว่า งาม งามงามงาม หวาน อร่อย โอ้โห ไก่ ไลฟ์สดเว้นนี่ โมโมน้ำมวนเนี่ยพี่น้อง <laughs> สองสามคน <laughs> ชั่วโมงกว่าเกือบ <laughs> จนจบ <laughs> มีสองคน <laughs> มวนว่าท่าน สองสามคน ผู้ใดอยากฟังว่าผู้ใดมาวัน มาบอกน้ำแน่เขาเบิ่งเด้อพี่น้องม่วนม่วนมื้อนี้ <laughs> ไลฟ์สดม่วนหลาย บอกกันอยู่ สามสี่คน สมัครกับม่วน ติดต่ออยู่ทาง เอาละพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากฟังไลฟ์สดก็เข้าไปฟังเด้อค่ะเด้อ ม่วน <laughs> ชั่วโมงกว่า <laughs> ไปแล้วพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมเป็นกำลังใจให้จ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ